พอฉบับมหาจุฬาก็ผิดเหมือนกันอีกแสดงว่าลอกกัน ลอกกันไปเลยผิดเหมือนกันหมด ถ้ามีเวลาผมจะ บอกให้เดินได้ว่าตรงนี้แปลผิดชัดๆเลย ฉะนั้นมันเป็นปมตั้งแต่แง่แรกแล้ว ถ้าท่านไปถือตามพระไตรปิฎกแปลแล้วไปอ่านว่ายอมรับไม่ได้เลย งั้นต้องต้องแก้จุดตั้งแต่จุดเนี้ยจุดที่ว่าไปเอาพระไตรปิฎกแปลเป็นมาตรฐานอันนี้ไม่ได้เลย ก็บอกว่าพระไตรปิฎกแปลนั้น เป็นได้แค่ เครื่องประกอบหรือคู่มือในการศึกษา ถ้าเราเอามาเทียบเคียง หรือว่าเราติดขัดอะไรเงี้ย หรือว่าถ้าเราอ่านไปแล้วเออ ชัดเจน ถ้าบางแห่งเราสงสัยแล้วก็ไปค้นบาลีมายืนยันอะไรให้ให้แน่ใจ ก็ผู้ที่แปลเนี่ย ล้วนแต่พึ่งพาแต่คาถากันทั้งนั้น ไม่ใช่พึ่งพาแต่คาถาอย่างเดียวพึ่งพาคัมภีร์ชั้นฎีกาชั้นหลังบางทีค้นใน อรรถกถาแล้วก็ยังไม่เข้าใจ ก็ไปค้นต่อในฎีกา แล้วจึงมาแปล เพราะฉะนั้นถ้าจะมาบอกว่าท่านไม่เชื่ออรรถกถาฎีกาแล้วไปเชื่อแปล อ้าวแล้วคนที่แปลเนี่ยเขาแปลไปตามอรรถกถาฎีกา แล้วจะทำไงเลยครับเนี่ย เอ๊ะตอนนี้ท่านน่าจะแยกได้นะ ระหว่างตัวคัมภีร์บาลีเดิมกับคำแปลเนี่ยนะ มันคนละอย่างกันเลย ไม่ต้องสมัยโบราณเอาปัจจุบันเนี่ย เช่นว่าเอ้าเช่นของหลวงพ่อชาเนี่ย เป็นภาษาไทยใช่ไหม แล้วมีฝรั่งเอาไปแปลภาษาอังกฤษเนี่ย
ครับ
แล้วจะเชื่อตามฉบับภาษาอังกฤษหรือเชื่อ
ครับครับใช่
ใช่ไหม
ครับ
เออไปเชื่อตามฉบับภาษาอังกฤษบอกยืนยันต้องตามนั้น
ครับผม
เขาอาจจะแปลผิดอยู่ก็ได้
ครับผมก็มีแปลเปลี่ยนนี่ครับผมจะบอกบัฟฟาโลอะไรที่ว่า
ก็ต้อง เออ
พ่อชาวโง่เหมือนควายแต่ฝรั่งไปแปลว่าเหมือนควายนอนน้ำอะไรนี่ครับ
เออ เลออันนี้เห็นไหม ก็ต้องมาเอาฉบับ
ถ้าต้องมาฉบับเดิม
เดิมของหลวงพ่อสิเออเนี่ยแล้วถ้าจะไปเอาฉบับแปลไทยนี่ จุดแรกมันก็ตกไปเลยเนี่ยไอ้เรื่องไปเอาพระไตรปิฎกแปลมาเป็น มาตรฐาน ก็แปลกก็ทำไมท่านไปถือเอาพระไตรปิฎกแปลเป็นมาตรฐาน สองไปเอาการรับรองของคณะสงฆ์มาเป็นหลัก คณะสงฆ์ก็รับรองได้แต่กฎหมายเถรสมาคมถ้ารับรองพุทธพจน์นี่รับรองไม่ได้ ก็ที่จริงญาติโยมมันต้องรู้อยู่แล้ว หนังสือแปลมันจะไปเป็นถือเป็นมาตรฐานได้ยังไง ใช่ไหม เออมันผิดหลักอยู่แล้ว มันก็ต้องเอาต้นฉบับในเมื่อต้นฉบับยังอยู่ ถ้าหาไม่ได้ก็เออเอายอมรับไปก่อน
ข้อสอง คำแปลพุทธพจน์ที่ท่านอ้างจากพระไตรปิฎกแปลเป็นภาษาไทยฉบับสยามรัฐนั้น <coughs> มาจากติกขานิบาตอังคุตตรนิกายซึ่งพระไตรปิฎกแปลฉบับนั้นพิมพ์ไว้ว่า สิกขาบทหนึ่งร้อยห้าสิบถ้วน จากพระไตรปิฎกแปลที่ท่านเจ้าวาดรูปนั้นเรียกว่าฉบับสยามรัฐนั้น คำที่แปลว่าถ้วนคือสาธิกังซึ่งพระไตรปิฎกแปลฉบับอื่นๆเช่นฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย และฉบับของสมาคมบาลีปกรณ์ประเทศอังกฤษเป็นต้นแปลว่าสิกขาบทเกินกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบ สาธิกังนั้นแปลว่าอะไรแน่แปลว่าถ้วนหรือแปลว่าเกินกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบกันแน่
คำว่าสาธิกังแปลว่ามีส่วนที่เกิดมาจากสะกับอธิกะ สะก็คือสหะ แปลว่าพร้อมด้วยอธิกะแปลว่าเกิน แปลว่าส่วนยิ่งคือเกินแหละอธิกะก็แปลว่าเกินเท่านั้นแหละอธิกะมาศอธิกะสุรทินเนี่ยปีนี้มีอธิกมาศก็คือเดือนเกิดสาธิกังสหะอธิกัง อธิกังสหะแปลว่าพร้อมด้วยอธิกังส่วนเกิน
อ๋ออย่างนี้ก็เข้าใจไม่ยากครับ พูดมากๆเกรงว่าจะหลวงพ่อจะเหนื่อย
เนี่ย ก็จะเห็นว่าที่พระไตรปิฎกแปล ที่ท่านเรียกว่าฉบับสยามรัฐซึ่งที่จริง ควรจะเรียกว่าฉบับกรมการศาสนาที่สืบมาจากฉบับ อนุสรณ์ฉลองยี่สิบห้าพุทธศตวรรษ เมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อย อันเนี้ย ก็เป็นตัวอย่างให้เห็นว่า แปลผิดยังไงเป็นตัวอย่างอันหนึ่งแม้แล้วก็พอดีท่านไป เจออันที่แปลผิดไปซะด้วยแล้วฉบับที่แปลที่หลังอย่างของมหาจุฬาเนี่ย ซึ่งมีโอกาส ที่ทำให้ ถูกต้องยิ่งขึ้นเพราะว่าทำทีหลังท่านก็คงได้พบแล้วแหละว่าคงได้แปลผิด ก็แปลใหม่ก็แน่นอนและสาธิกังเนี่ยก็แปลว่า มีส่วนเกินมีส่วนที่มากกว่ามีส่วนที่เพิ่ม มาจากสหอธิกะ ไม่มีอะไรมากเรื่องก็ง่ายๆสาธิกังแปลว่าใน ข้อนี้ในคำว่าสาธิกังเนี่ยจะแปลว่า ท้วนไม่ได้หรอก ก็ตรงๆกับศัพท์มันบอกอยู่แล้วแปลว่า มีส่วนเกินมีส่วนที่เพิ่มหรือมีส่วนที่มากกว่า หรือพร้อมทั้งสิกขาบทที่เกินกว่านั้น ก็หมายความว่าถ้าจะแปลเต็มก็ สิกขาบทหนึ่งร้อยห้าสิบพร้อมทั้งส่วนที่ เกินกว่านั้น คือตัวเลขถ้วนร้อยห้าสิบเป็นหลักแล้วก็สาธิกังก็มาประกอบว่าของส่วนที่เกินกว่านั้น ก็อันนี้ พอเป็นส่วนที่เกินนี่ แล้วแต่ตีความตีความก็หมายว่าตอนนั้นอาจจะมีเกินกว่านั้นเท่าไหร่ก็ไม่ทราบ หรือพระพุทธเจ้าอาจจะตรัสไว้เพราะว่าตอนนั้นอยู่ระหว่างที่ การคณะสงฆ์หรือพุทธกิจก็ยังดำเนินอยู่ แล้วพระองค์ก็ ตรัสเผื่อไว้ข้างหน้าว่า จะมีการบัญญัติเพิ่มยังไงก็แล้วแต่ก็ที่เกินกว่านั้น
การแปลนี้ต้องระมัดระวังต้องเข้าใจให้ถูก
ท่านที่แปลบาลีโดยไม่ดูอรรถกถาเลย พอเห็นสาธิกัง ว่า สิกขาบทร้อยห้าสิบมีสาธิกังคือมีส่วนเกินจากนั้นด้วย ก็อาจจะบอกเลยว่าอ๋อที่ว่าเกินนั่นก็คือเกินอีกเจ็ดสิบเจ็ดข้อ ก็รวมเป็น สองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อนั่นเอง ก็หมายความว่า พระไตรปิฎกตรงนี้มองได้สองอย่างเท่านั้นคืออย่างหนึ่งก็ แปลคำว่าสาธิกังนั้นว่ามีส่วนเกินแล้วตีความ ที่ว่ามีส่วนเกินนั่นก็คือว่ายังมีการบัญญัติต่อไป ส่วนอีกท่านหนึ่งก็อาจจะตีความว่า ร้อยห้าสิบพร้อมทั้งส่วนเกินอีกเจ็ดสิบเจ็ดข้อ ก็ครบสองร้อยยี่สิบเจ็ดทีเดียวไปเลย ก็แล้วแต่จะตีความยังไงก็รวมความก็ไม่ใช่ร้อยห้าสิบ เป็นสองร้อยยี่สิบเจ็ดนั่นเองแต่ว่าจะเกินเต็มสองร้อยยี่สิบเจ็ดเวลานั้นหรือว่า เกินในเวลาที่จะบัญญัติต่อๆมาอีกจนกระทั่งสิ้นพุทธกาลก็ตาม
ข้อที่สาม นอกเหนือจากเรื่องพระไตรปิฎกแปลจะใช้เป็นเกณฑ์ตัดสินได้แค่ไหนและคำแปลสาธิกังว่าถ้วนหรือว่าเกินกว่ามากกว่านั้นแล้ว การถือปาฏิโมกข์สองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อหรือหนึ่งร้อยห้าสิบข้อมีหลักพิจารณากว้างๆอย่างไร
คืออันนี้มันจะเป็นเงื่อนไขในประเด็นที่เราจะต้องพิจารณา หนึ่งในแง่เวลา สองในแง่จำนวนสามในแง่ผลดีผลเสีย อ้าว ในแง่เวลาพุทธบัญญัติเนี่ยพระองค์บัญญัติไปเรื่อยๆใช่ไหมแล้วแต่เหตุการณ์ อันนี้ ท่านรู้ไหมว่าที่ตรัสในติกนิบาตที่ว่าร้อยห้าสิบข้อนั่นนะพระพุทธเจ้าตรัสเมื่อไหร่ ท่านรู้ได้ยังไงว่าเป็นตอนที่พระพุทธเจ้าเลิกบัญญัติเพิ่มเลย อ้าวถ้าตอนที่พระพุทธเจ้าตรัสกับพระองค์นั้น เป็นตอนที่ช่วงพรรษา ยี่สิบยี่สิบห้าเลยนะ แล้วอีกตั้งสิบยี่สิบปีเนี่ยแล้วพระองค์ไม่ได้ตรัสสิกขาบทเพิ่มเลย นี่นี่ท่านต้องมา บอกให้ได้ว่า ท่านรู้ได้ยังไงว่าหลังจากนี้พระพุทธเจ้าไม่บัญญัติสิกขาบทเพิ่มแล้ว จึงเอาเท่านี้อันนี้หนึ่งเงื่อนไขเวลา นี่อรรถกถาเขาถือจุดนี้เขาบอกว่า ที่ตรัสร้อยห้าสิบอะไรเนี่ยเป็นการตรัสตามเวลาในเวลานั้น ใช่ว่าอาจจะเกินก็เกินไม่มากมีสาธิกังเนี่ย แต่รวมแล้วก็คือว่า เป็นตอนที่ยังมีเท่านั้นเท่านั้นแต่ว่ามันไม่ได้จบเท่านั้น หมายความว่าสิกขาบทยังมีต่อไม่ได้หมายความพระพุทธเจ้า หยุดบัญญัติแค่นั้นหมดเท่านั้นเพราะนั้นท่านจะต้องหาหลักฐานมาประกันให้ได้ ว่าพระพุทธเจ้า ตรัส พระสูตรนี้กับพระองค์เนี่ยเป็นตอนที่หมด จะจบพุทธกาลและพระพุทธเจ้าไม่ตรัสบัญญัติสิกขาบทอีกแล้วอันนี้ต้องให้หาหลักฐานมายืนยันจะได้ไหมนะ เออนี่เงื่อนไขเวลานะแปลว่าพระพุทธเจ้าบัญญัติสิกขาบทพระองค์บัญญัติเรื่อยตามเหตุตามการมีต้นบัญญัติให้มีข้อปรารภให้แล้วก็ตอนนั้นเราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่แน่ จะมีบัญญัติอีกไหมนะแต่ตามอรรถกถานั้นท่านบอกยังมีบัญญัติต่อไปนะตอนนั้นยังไม่จบเท่านี้ อ่าทีนี้สองก็คือเงื่อนไขในแง่จำนวน จำนวนนี้เราจะรู้ได้ยังไงท่านจะเอาหลักเอาเกณฑ์อะไรมาตัดสินว่า สิกขาบทอันไหนอยู่ในร้อยห้าสิบอันไหนอยู่นอกร้อยห้าสิบ พอสิกขาบทก็จัดไปเรื่อยเนี่ย แล้วอาจจะมีผู้ตอบไปไปชี้ได้ ว่าในสิกขาบท ที่ไม่ใช่อนิยตไม่ใช่เสขียวัตรน่ะ ในร้อยห้าสิบข้อที่ท่านว่าเนี่ย ปรากฏว่าบางข้อนี่ไปตัด หลัง ไปตอนตอนปลายพุทธกาลอะไรไปเลยนะก็อาจจะมี เออถ้าอย่างนี้แล้วก็อันนั้นก็กลายไปว่า ไม่น่าจะอยู่ในจำนวนร้อยห้าสิบนี้อะไร เนี่ยอันนี้จะเอาอันไหนอยู่ในจำนวนร้อยห้าสิบ เอ่อคือสิกขาบทไหนอยู่ในจำนวนร้อยห้าสิบเอาอะไรมาเป็นเกณฑ์นี่แหละครับ นี่ก็ยากนะ ใครจะตัดสินล่ะ ทีนี้ถ้าเราไม่ได้รู้แน่ในเรื่องกาลเวลากับเรื่องตัวจำนวน นี้ก็มาเอาข้อที่สามประเด็นที่สามก็ในแง่ผลดีผลเสีย ก็เอาในแง่ว่าที่มีสองร้อยยี่สิบเจ็ดเนี่ยที่ท่านจะเอาออกไป ซะ เท่าไหร่ เอาไว้ร้อยห้าสิบแล้วตัดออกเท่าไหร่นะฮะ ตัดออกเจ็ดสิบเจ็ดไอ้ที่เจ็ดสิบเจ็ดเนี่ยเอา มันไม่ดีอย่างไรไอ้เจ็ดสิบเจ็ดข้อเนี่ยมันมันไม่ดียังไง ไอ้ข้อทั้งหลายในเจ็ดสิบเจ็ดข้อมันมีข้อเสียหายไม่ดียังไงเอาไว้ไม่ดี หนึ่งละ สองก็ ถ้าตัดออกไปแล้วเนี่ย มันดียังไงนะ ตัดไอ้เจ็ดสิบเจ็ดข้อออกไปแล้วดีอย่างไรแก่การปฏิบัติแก่การเจริญภาวนาแก่ตัวบุคคลนั้นดียังไงแก่คณะสงฆ์แก่สังฆะแก่สังคมเลยเนี่ย ดียังไงแก่พุทธบริษัท ให้เจ็ดสิบเจ็ดข้อตัดออกไปเนี่ย มันมีผลดียังไง เอาไว้แล้วเกิดผลเสียยังไงตัดออกแล้วมันผลดียังไง หรือในทางตรงข้ามตัดแล้วมันกลับมีผลเสียเหรอเอ๊ะก็ยิ่งไม่ดีใหญ่ใช่ไหมฮะ ทีนี้ ถ้ามาพิจารณาในข้อสุดท้ายนี้ก็ เราบอกว่า ถ้า ไอ้เจ็ดสิบเจ็ดข้อเนี่ยมันก็ไม่ได้เสียหายอะไร ตัดออกไปแล้วก็ไม่ช่วยให้เกิดผลดีอะไร แต่ที่จริงเอาไว้มันก็มีดีด้วยนะเออ แล้วทีนี้เรามาดูในเงื่อนไขข้อสุดท้าย ถ้าเราเอาสองร้อยยี่สิบเจ็ดเนี่ยไอ้ร้อยห้าสิบที่เราไม่รู้แน่อันไหนเนี่ยได้หมด ถูกไหม มันพลอยได้หมดด้วย นี่หลักการของวินัยเนี่ยท่านจะถือแบบนี้คือเพื่อให้แน่ว่าไอ้ได้สิ่งที่มันไม่เสีย ถ้าเราไม่รู้เด็ดขาดว่าอันไหนไม่ใช่ นะโดยการก็ตามโดยจำนวนก็ตาม การเอาสองร้อยยี่สิบเจ็ดไว้เนี่ยทำให้ได้ร้อยห้าสิบแน่นอน ถือว่าถ้าถ้าถือว่าร้อยห้าสิบถูก ถ้าเอาว่ามีร้อยห้าสิบเอาถ้าตัวจริงมีร้อยห้าสิบเราไม่รู้ว่าอันไหน เราเอาสองร้อยยี่สิบเจ็ดนั้นไว้เราได้แน่ไอ้ร้อยห้าสิบนี้ แต่ถ้าเราเอาร้อยห้าสิบนี้ไม่แน่ว่าเราตัดถูกตัดผิด เอ่ออาจจะตัดอันที่ต้องอยู่ในร้อยห้าสิบออกไปกลับเอาอันที่ไม่ใช่ร้อยห้าสิบเข้ามา เออมันยุ่งตรงเนี้ยฮะ นั่นก็ในแง่นี้ก็คือจำนวนสองร้อยยี่สิบเจ็ดถ้ามันไม่ได้เสียหายไอ้เจ็ดสิบเจ็ดข้อที่เกินน่ะ แล้วมันทำให้ได้ร้อยห้าสิบแน่นอนมั่นใจใช่ไหม อันนี้ก็เป็นอีกแง่หนึ่ง ก็เนี่ยก็มันก็มีมาแต่เดิมนานแล้วท่านก็เห็นกันมาตั้งแต่อรรถกถา อรรถกถาท่านถึงอธิบาย อรรถกถาก็บอกแต่ที่ว่า บอกว่าตอนที่ตรัสกับพระองค์นั้นน่ะ มันเป็นระยะที่สิกขาบทอยู่ใน อยู่ในปริมาณร้อยห้าสิบ แต่ว่า พระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสแค่นั้น ก็แน่นอนในพุทธประวัตินะเหตุการณ์ก็ยังมีไปเรื่อยๆแล้วเราไม่ได้ชัดเจนนี่ครับว่า ตรัสกับพระองค์นี้ตรัสเมื่อไหร่ ไม่มีเรื่อง ชัดเจนลงไป อย่างในในพุทธประวัติพุทธกิจสี่สิบห้าพรรษาเนี่ย อ้าว พรรษาที่ยี่สิบอาจจะมี สี่ห้าข้อเท่านั้นเอง พอพรรษายี่สิบเอ็ดอ้าวกลายเป็นสิบห้าข้ออะไรเงี้ย แล้วพอไปอีกพรรษาที่สามสิบห้ากลายเป็น ร้อยห้าสิบข้ออะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวก็ยังไปอีกพรรษาที่สี่สิบอีกนะอาจจะเพิ่มไปเพิ่มไป อันนี้อันนี้ ที่ว่าเรื่องเวลาถ้าจะมี อะไรมากำหนดว่าตอนที่ตรัสกับพระองค์นี้เป็นตอนที่สิกขาบทจบปิดแล้วปิดรายการไม่มีเพิ่มแล้วนะ จะยืนยันได้ไงนะฮะ